สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
ทักทายกันอีกคลิปค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะมาย้อนเบิ่งคลิปอ่าช่วงมื้อวานมื้อก่อนบ่สำบายพี่น้องก็เลยมาย้อนเบิ่งคลิปหลายๆคลิปที่พลาดไปบ่ทันได้เบิ่ง
วันที่ห้านั่นพอดีเลย
<laughs> มือไข้ขึ้นแฮง
แม่น
<laughs> อ่าพอดีมาเห็นคลิปไอ้ไอ้คำมอสนะคะ
อืม
ไอ้คำมวลเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็พี่เตยภรรยาเออเมียเพิ่นเต้าลูกตาลอืม
อืม อืม แล้วก็ <chuckles>
ไปรับมอบรถ
อืม
กับอาเฮียเจ้าของโรงเลื่อยเนาะ
โรงเรื่อย ใช่ โรง โรงเลื่อย
อ่า
อา
ค่ะอยู่ทางวังหินบ่เหรอ
วังหิน
อ่านะคะ
วังหินขุขันธ์นั่นล่ะ อืม
โอ้อาเจอาเฮียเพิ่นใจดีหลาย
อืม
หลายๆคนบอกว่านี่ล่ะผู้เพิ่นมอบประตูบ้านให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่า
อืมอืม
บ้านบักงามนั่นเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจดี
อืม
คือก่อนหน้านี้ต้องต้องเว้าว่าเฮาได้เฮ็ดเฮาได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับข่าวคราวเรื่องนี้เนาะว่ามีคนใจดีจะมอบรถให้ไอ้คำมอสแม่นบ่คะแล้วก็อ่าติดตามเบิ่งว่าเพิ่นจะให้อีหลีบ่อิหยังจั่งซี้นะคะ
อืม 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 เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ไปงานภาคกลาง
ซึ่ง แม่นค่ะ
ว่าหลังจาก กระทั่งแล้วงานภาคกลางจั่งสิ
แม่น
อ่า
กลับขึ้นมา
ขึ้นมาอ่า
อ่า
มาหาเพิ่นเออ
จะจะไปหาเพิ่นอ่า แต่ว่าโทรไปก็ติดอยู่ได้อีหยังไอ้คำมอดเว้าเนาะ
อืมเพิ่นก็เว้า แม่น
ค่ะก็คืออาเฮียเพิ่นก็ก็บอกบอกบอกไว้เนาะว่าเพิ่นอยากให้รถไปใช้อ่า
อืม ๆ
บัดตานี้มาฟังเพิ่นเว้านะคะพี่น้องพอดีมาเห็นมื้อที่ไอ้คำมอสกับครอบครัวเนาะ
อืม
มารับมอบกับอาเฮียเพิ่นอาเฮียเลาก็เว้าแบบเลาเป็นคนใจดีแรงแหมเลาบอกชีวิตคนเรามันเป็นจั่งซี้ล่ะมันมีขึ้นมีลง
อืม
แล้วการที่มีบ่มีรถใช้หรือว่าถ้ารถมันมันมันมีปัญหาอ่ามันเพมันซ่อมอิหยังจั่งซี้ก็คือมันก็ลำบากเราแล้วอีกอย่างการเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้มันอาจจะบ่บ่ทันเวลาบ่หยังจั่งซี้นะเลาเข้าใจแม่น
อืม บ่สะดวกแม่น
เลาเข้าใจหม้องนี้เลาก็เลยอยากจะอ่าหยิบยื่นหยิบยื่นให้หม้องนี้
อืม
ว่าเอออันใดที่พอช่วยได้ก็ช่วยกันไปจั่งซี้รถมันอาจจะเก่าแหน่เด้อเพิ่นว่าเนาะแต่ว่ามันยังใช้งานได้ดีอิหยังเพิ่นเว้าไป
อืม ๆ
เพิ่นก็บอกเอาไปใช้ก่อนจักปีสองปีอ่าสองปีเพิ่นก็ว่าจะโอนลอยให้จั่งซี้เนาะ
อืม
บัดตานี้ถ้าแม่นไอ้คำมอสมีกำลังอืม
อืม มีวาสนา มีหยังเพิ่นก็
อ่า มีกำลังขยับขยายได้จะไปออกคันใหม่อิหยังก็จั่งจั่งว่ากัน
อืมแม่น อืม แม่น
อ่าหรือว่าอยากได้คันใหม่เลาก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันมันติดค่างวดอยู่อ่ามันเป็นของของน้องของอิหยังที่เขา
แน่ เออๆ
เขาส่งบ่ไหวจั่งซี้นะแต่ว่าเลาก็บอกว่าบ่อยากให้เป็นภาระเนาะหม้องหั้น
อืม อืม
เลาก็บอกหรืออยากได้อิหยังก็จั่งว่ากัน
อืม
เลาบ่ให้ดาวน์เลยนะถ้าจะเอาน่ะเออ
โอ้
แบบคล้ายๆว่าเอาไปส่งต่อได้เลย
อืม
แต่ว่าถ้ามื้อนี้บ่ทันไหว เอาคันเก่าไปใช้ก่อน
เออ
อ่า
บ่ บ่ต้องมีภาระเนาะ
แม่น
<clears throat> นั่นล่ะ โอ้สุดยอดอีหลีน้ำใจ
ละ สุดยอดน้ำใจเออ
แม่น
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ กินข้าวกินน้ำ แล้วรถนั่นก็คือเอาไปเติม เติมน้ำมันเต็มถังไปเลย <laughs>
เติมน้ำมันให้เต็มถังว่าซั้น อั่น เบิ่งติล่ะคนเรา
ผู้ใจดีผู้
ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่
เออ แม่น
เออ
เพิ่นก็รัก เพิ่นก็เอ็นดู เพิ่นเข้าใจความรู้สึกแบบเพิ่นเห็นเพิ่นก็คิดหลือโตน
เออ อือ
คนเรามีขึ้นมีลงเพิ่นก็เว้าเนาะ
อือ ๆ
เพิ่นก็เป็นคนใจดีอีหลีพี่น้อง สาวน้ำยืนเบิ่งคลิปไปเนาะก็แบบ โอ๊ยสาธุนำเพิ่น
ก็เห็นอยู่ในคลิปสาวน้ำ ก็เลยคิดว่าคนเรานี่
ค่ะ
โอ้ คนดีนี่ ตกน้ำไม่ไหล
ค่ะ
ตกไฟไม่ไหม้ ถึงแม้ว่าจะลำบากมั่ง มันก็เหมือนกับ
แม่น
อ่า อุปสรรคที่ทบ ทดสอบเส้นทาง
อือ
ชีวิต
อา บางเทื่อบ่ได้เอิ้น
เออ
เขาเอิ้นว่ามันเป็นสิ่งท้าทายเออ มันเป็นสิ่งท้าทาย
เออ ๆ
อย่าเอิ้นว่ามันเป็นปัญหาพี่น้อง บางเทื่อเอิ้นว่ามันเป็นสิ่งท้าทาย
อืม
บางเทื่อเขาอาจจะกำลังส่งเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม
ใช่
อา แต่กี้แบบเขาอาจจะบ่ได้ เขาอาจจะบอกไอ้คำมอสว่า อ้ายบ่เหมาะกับงานไปขุดสระขุดหยังจั่งซี้ก็ได้
อืม <clears throat>
อ้ายต้องมาเป็นศิลปินจั่งซี้เนาะเขาอาจจะผลัก
อืม
ผลัก
เจ้าเกิดมาเป็นศิลปินอา
เออ อา แรงผลักแบบเขาอาจจะผลักให้อ้ายเลากลับคืนสู่
อืม อืม
อ่า วงการศิลปินหมอร้องหมอลำอีก
มันก็ต้องแนวนั้นล่ะ คนมีดีอยู่กับตัวน่ะสาวน้ำยืน
อา ก็ ก็บ่รู้นะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นเนี่ย เขาบอก เขาบอกทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมเสมอว่าซั้นแต่ว่าตอนมันจะก้าวข้ามมันหยัง
อืม
มันเหมือนท้าทายน่ะพี่น้อง
อืม
เหมือนอ้ายคำมอสเลาเจอแม่นบ่หลายปีที่แบบฟัง เคยฟังพี่เตยเลาเว้าน่ะ
อืม
เลาเว้าแบบเหมือนกับหันหน้าไปทางใดก็คือเหลือแค่เราแค่นี้บ่จั่งซี้นะ
อืม
มันหาไผบ่พ้อเออ
เวลามันตัน แม่น
แม่น มันบ่คือแบบนี้ บัดตานี้พอได้มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม มันเริ่มกว้าง มันเริ่มกระจ่างมันเริ่มสว่างขึ้น
แม่น
เอ๊
แม่น
มีแต่คนรักคนแพง
แม่น
มี โอ้ โลกนี้ยังสดใสอีกหลายเติบล่ะนี่แม่นบ่ล่ะคนเรา
แม่นเหมือนเปิด เปิดโลกกว้างขึ้นมาแล้วก็ได้มาพ้อ
เออ ๆ
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ได้มาพ้อ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง และคำว่า เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
ที่กำลังทำงานตอนนี้เนาะ
ที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของครอบครัวอ้ายคำมอด
แม่น
บ่แม่นเฉพาะอ้ายเลาผู้เดียว
แม่น แม่นทั้งครอบครัว
ทางบ้านเป็นจั่งใด
ทั้งครอบครัวได้ยิ้มเอ
เออดีขึ้นไหม อ่าเต้าลูกตาลแล้วก็
อได้ เริ่มยิ้มได้ตั่วล่ะ
อ่า เมียอ้ายคำมอดเนาะ
หน้าตาสดใสขึ้นพี่น้อง
แม่นแม่น
นี่มาอ่านคอมเมนต์นี่พี่น้อง ดีใจกับครอบครัวของพี่คำมอสคำมวลเด้อครับว่าซั่น และขอบคุณเฮียหลายๆที่เมตตาครอบครัวพี่คำมอส อ่า คำมวล ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งผู้ให้และผู้รับเพิ่นว่า คิดดีทำดีกับวงมีแต่ ผู้ใดดีดีใจนำครับเพิ่นว่าดีใจด้วยครับว่าซั่นเนาะนี่โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนี่สุดยอดเลยป๋าว่าซั่นใจดีคักนับถือใจเล่าดีคักเพิ่นว่าขอให้ป๋าอ่าขอได้หลายกว่าเก่าเด้อว่าซั่นอ่าดีใจกับอ้ายคำมวลเพิ่นว่านี่ในคลิปตอนที่อ้ายคำมวลไปฮอดอ่ากำลังจะกินข้าวกันแล้วก็มีคอมเมนต์ใต้คลิปอีกคลิปนึงที่เป็นคลิปแบบเพิ่นส่งมอบเลยนะคะเนี่ยรถเบิดแล้วส่งมอบมอบทะเบียนให้อ่าทะเบียนก็บ่ทันขาดแล้วว่า
อืม
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วบอกไอ้เหี้ยเจ้เราเราใจดีนะพี่น้องบัดนี้นี่นี่นี่ขอให้เฮียผู้ใจบุญอ่ามอบรถให้ไอ้คำมอดจงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาบ่ขาดสายเพิ่นว่าอุ้ยสาธุเนาะเนี่ยตัวอย่างของคนที่มีใจสู้ไม่งอมืองอเท้าอ่าขอบริจาคอ่าใช้ความสามารถแลกเงินแต่ละบาทของจริงครับอ่านับถือครับว่าสันเนาะนี่เว้าถึงไอ้คำมอดเนาะนี่ล่ะนะคะขอให้เฮียเจริญเจริญเพิ่นว่าขอบคุณอ่าขอบคุณอ่ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันซ่อมง่ายอะไรก็หาง่ายนะ
แม่น อืม
<laughs> เว้าถึงรถเนาะพี่น้องอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันจอบเบิ่งทะเบียนรถในจักหน่อยนึงพี่น้องพอดีมื้อนั้นเดี๋ยวนะก่อนหน้านี้เบิ่งคลิปแล้วเห็นทะเบียนรถอยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจอบเบิ่งทะเบียนรถจักหน่อยนึงอันเห็นแต่อาเฮียเพิ่นว่าตอนซื้อมาใหม่ๆนั่นถูกอยู่เด้พี่น้อง
หือ เต็ม ๆ เลยบ่ เลาว่า
ใส่ละใส่ละใส่ละอันโอ้ยเต่าลูกตาลยืนบังทะเบียนพี่น้องเอ้ย <laughs> แปดศูนย์สี่เก้าอืมนะนี่
บ่แน่นะ
โอ้ยนอนเราใจดีหลายบางทีล่ะนะเอ็นดูลูกหลานบางทีล่ะนะแปดศูนย์สี่เก้าพี่น้องคะนี่รถโชครถหมานเนาะก็คือเอาไปใส่งานกะอ่าพอดีนั่นล่ะเพิ่นก็จะได้มีรถไว้ทั้งบ้านให้พี่เตยได้ใส่น้ำจังซี่เนาะ
เอา อืม
แล้วก็ไอ้ขมวนก็ใส่อีกคันนึงจังซี่แม่นบ่ก็ถือว่าจะคล่องโตขึ้นในการ
อืม แม่น ๆ
ในการทำงานน่ะเนาะก็จะได้บ่ได้เป็นห่วงทางนั้นมีแต่มอเตอร์ไซค์จังซี่แม่นบ่ก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจพี่น้องซอยกันไปเนาะเห็นก็ดีใจนำกับไอ้คำมวลกับครอบครัวเพิ่นแล้วก็ขอบคุณอาเฮียอาเจเนาะที่เพิ่นมีมีจิตของผู้ให้
อ้าว อืม อืม
นะคะมีเขาเอิ้นสาธุเอ่ออนุโมทนาสาธุกับผู้ให้อ่าดีใจกับผู้รับนะคะก็ได้ใช้ประโยชน์ต่อไปเนาะก็มีความสุขกันไปพี่น้องขออนุญาตเอาคลิปนี้มาเว้าที่หลังเด้อเพราะว่ามื้อนั้นไข้ขึ้นสูง
อืม
บ่สำบายพี่น้อง เมื่อสำบายแล้วข่าวดีเนาะสิ่งที่น่ายินดี
อืม
เฮาก็ต้องเอามาเว้าสู่กันฟังพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ